ป้าจำลองและทุกคนช่วยดันครับรักป้าจำลองและทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ถนนสวยเส้นนี้ตรงแล้วขึ้นเห็นไหม
อืม
ขึ้นขึ้นลงลงสวย
แมน
อันนี้บรรยากาศ ที่เดินทางไปนะครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะขอบคุณค่ะ มากี่คนครับห้าคน
คนครับผม
ตอนนี้ปารีสตีสองนะคะ
เออเออ
ติดตามแต่แฟนนอนแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณเจ้ามากๆเลยค่ะเด้อ วัดคนเยอะมากค่ะมาค่ะ เพราะเขาบอกว่ามีการบวงสรวงพญานาคค่ะ
อืม อืม แสดงมีคนไปไลฟ์สดถึงแล้ว
กินข้าวกันมาหรือยังคะ
ไม่ใช่ลุงถินนะ
ยังครับ
ยังเลยค่ะ
จะ
ยังไม่ตกถึงท้องแม้แต่น้ำค่ะ
วัด
น้องๆป้าจำลอง น้องอนุวัฒน์
อันนี้เป็นบรรยากาศ สวยสดงดงามนะครับผมต้นข้าว
ตามทันไหมคะ
ทันครับทันครับ
จะรอดูป้าจำลองรำ
บริเวณรอบๆนะครับ
ค่ะ มูจักว่าลำไม่เอาชุดนี้เลยเนาะ
<laughs>
อ๋อ ไม่ ลุงพลก็บอกบอกว่าให้ชุดนั้นไปเนาะเอาชุดนั้นมาลำเนาะสักครั้งเนาะ ชุดนี้ก็ได้เนาะ
ได้
จะรอ ป้าอ่านเก่งเหมือนกันนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าลองทันสมัยแล้ว ตัวนี้นะ
อุ้ยของค่อยคือมานี่วะ
มาไหน
นี่เห็นทางเลย
อ่า
นี่ สุดยอด
ยอดเลย
เห็นทางเลยนะ
ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับ ป้าลองบอกว่ารัก เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ จุ๊บๆป้าลองบอกอืม
อ่า
ที่มาติดตามพี่อนุวัฒน์น่ะ เออ
รับบุญกันเยอะๆนะทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
จะจะไปฝาก เอฟ ซี ครับร่ำรวยไปอธิษฐานให้ เอฟ ซี ร่ำรวยสวยๆกันทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้ ป้าลองไปหอบบุญมาฝาก โดยพี่อนุวัฒน์พาเป็นสารถีพาไปครับอาสา
ป้าจำลองให้ชื่ออะไรในยูทูบ โอ้ ป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ป้าจำลองหน่อยเด้
ก็
ครับ
เอ
อ
ช่วยช่วยดัน
อ
ช่วยช่วย
หน่อยจะได้
ครับ
ดันหน่อย
มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
ดันกันหน่อยครับ
จะได้ช่วยช่วยชุกแน่จักหน่อยชุกนะ
อ่า อ่าซุกซุก
ชุกก็คือดันค่ะ
ซุกคือดันครับผมอ่าภาษา
ช่วยชุกชุกหน่อย
ไทย วันละคำครับ
ภาษาอีสานวันละคำเด้อช่วย
อ่าอ่า
เนี่ยถ้าบ้านเราซุกก็คืออย่างนี้เนาะซุกซ่อนอะ
แล้วซุกซ่อนครับ
ชุกอันนี้นะชุกคือยู่นะ
อันนี้คือ
เออชุกก็คือยู่
ซุกคือดันคือดันครับตัวนี้ภาษาอีสาน
อืมเออ เออ
ยู่ก็คือดันนะคะ
ครับ
ถ้าภาคกลางก็ซุกซ่อนเนาะ
อ่า
ครับใช่ ครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม
ป้าโถนกกอกค่ะบ่าวต้อยกกอกค่ะ
ขอบคุณครับที่แวะเข้ามา ชมบ่าวต๋อยกกอกครับ
ไป บายบายทุกคนค่ะค่ะ
ครับผม ก็จะลงก็
ขอให้นอนรับฝันดี
วิวทางนี้ก็สวยครับผม
ฝันเห็นเลขเด้ อ
วิวทางนี้ก็สวยอยากให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ
ป้าแต่งตัวสวย เหมือนสาวไฮโซค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เจ้าส้มคอย
ภูเขานะครับ เป็นสองชั้นเลยภูเขา
เอ๊ะขากลับเรา